สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้ครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของพ่อคนหนึ่งที่ได้สูญเสียภรรยาไปในเหตุการณ์ระเบิดที่สถานีรถไฟ ก่อนที่เขาจะได้มารู้ความจริงว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่มันเกิดมาจากการจัดฉาก เพื่อลงมือฆ่าใครบางคนที่สถานีรถไฟ หลังจากที่เขาได้รับรู้ความจริงมาแบบนั้น เขาจึงเริ่มติดตามคนที่ก่อเหตุ เพื่อให้มันได้ชดใช้ในสิ่งที่มันได้ทำลงไปสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Riders of Justice ที่เมืองทาลินประเทศเอสโตเนีย มีปู่กับหลานคู่หนึ่งที่เดินมาที่ร้านขายจักรยานเล็กๆ ปู่ได้บอกกับคนขายว่าหลานสาวของเขาต้องการจักรยานเป็นของขวัญคริสต์มาส คนขายจึงได้เอาจักรยานสีแดงออกมาให้เธอดู เธอชมว่ามันสวยมากแต่เธอต้องการจักรยานสีน้ำเงินมากกว่า คนขายก็เลยบอกว่าจักรยานสีน้ำเงินตอนนี้ไม่มีของแล้ว กว่าของจะเข้ามาใหม่อีกทีคงต้องรอคริสต์มาสปีหน้า ปู่จึงได้ให้คำแนะนำกับหลานว่า ถ้าหนูเลือกจักรยานสีแดงแทนหนูจะได้มันตอนนี้ แต่ถ้าหนูเลือกจักรยานสีน้ำเงินหนูจะได้มันปีหน้า แถมยังไม่การันตีด้วยว่ามันจะมีเหลือให้หนูซื้ออีกหรือเปล่า หลานสาวจึงได้บอกกับปู่ว่าถ้ามันเป็นประสงค์ของพระเจ้า หนูก็ยินดีที่จะรอจักรยานสีน้ำเงินค่ะ หลังจากนั้นปู่กับหลานก็เดินออกจากร้านจักรยานไป จากนั้นภาพก็ตัดมาที่รถตู้คันสีขาวคันหนึ่งที่ขับเข้ามาในสถานีรถไฟ มีชายสองคนได้ลงมาตัดโซ่จักรยานคันสีน้ำเงิน ก่อนที่พวกเขาจะช่วยกันยกจักรยานคันนั้นขึ้นรถตู้ตัวเองไป ที่บ้านหลังหนึ่งเอมม่ากำลังสตาร์ทรถไปส่งมาทิลดาลูกสาววัยรุ่นของเธอ เธอทำหน้าบึ้งตึงหลังจากที่จักรยานคันโปรดถูกขโมยไป เอมม่าพยายามสตาร์ทรถอยู่นานแต่ทว่ารถก็สตาร์ทไม่ติด ก่อนที่มาคัสสามีของเธอจะโทรกลับมาจากสนามรบ มาคัสได้บอกกับภรรยาว่าอีก3 เดือนผมก็จะกลับแล้ว แต่ทว่ามาทิลดาก็ไม่พอใจและอยากให้พ่อกลับเร็วกว่านั้น เธอฟ้องพ่อว่าจักรยานเธอหายส่วนแม่ก็ซ่อมรถไม่เป็นด้วย หลังจากที่วางสายจากมาคัสไปแล้ว เอมม่าจึงได้พาลูกสาวไปใช้งานรถไฟใต้ดินแทน ที่ภายในห้องประชุมแห่งหนึ่งออตโต้ชายใส่แว่น เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการคำนวณและความน่าจะเป็น เขามานำเสนองานพร้อมกับคู่หูของเขาอย่างเลนนาร์ดผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์ เลนนาร์ดนั้นเป็นอัจฉริยะแต่จำเป็นต้องปรึกษาจิตแพทย์ตลอดเวลา เนื่องจากพฤติกรรมการเข้าร่วมสังคมที่ไม่ปกติของเขา ทั้งคู่กำลังอธิบายงานเกี่ยวกับอัลกอริทึมการซื้อรถ ตลอดทั้งปีพวกเขาได้ทำการวิจัย เกี่ยวกับคนที่เป็นโรคหูตึงว่าทำการซื้อรถน้อยลง ออตโต้พยายามอธิบายเหตุผลประกอบว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ดูเหมือนว่าคณะกรรมการทุกคนจะไม่พอใจ และจัดการไล่ออตโต้กับเลนนาร์ดออกจากที่ทำงานทันที ออตโต้ได้เก็บข้าวของจากบริษัทและเดินทางไปขึ้นรถไฟใต้ดิน เขาสังเกตดูรอบๆตัวจนกระทั่งได้พบกับชายคนหนึ่งที่เพิ่งจะกัดแซนด์วิชไปแค่คำเดียวก่อนที่จะทิ้งมัน กับชายอีกคนที่มีรอยสักดูท่าทางน่ากลัว ในจังหวะนั้นเอมม่ากับมาทิลดาก็ได้เข้ามาในรถไฟพอดี ออตโต้จึงได้เสียสละที่นั่งให้พวกเธอนั่ง หลังจากที่เอมม่านั่งลงเพียงแค่สักครู่เดียว ก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นอย่างรุนแรง กระจกแตกกระจาย และผู้คนก็พากันล้มระเนระนาดอยู่ในความมืด ออตโต้ที่ไม่ตายได้พยายามควานหาแว่นของเขา ท่ามกลางเสียงร้องระงมด้วยความเจ็บปวดของคนที่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้นออตโต้ก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลและทำการตรวจร่างกาย เขาได้เดินผ่านห้องที่มาทิลด้านั่งอยู่ในนั้น เธอหันมาสบตาเขาด้วยใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาเพราะเพิ่งจะสูญเสียคนที่รักไป ภายหลังจากที่มาคัสได้รับแจ้งเหตุว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตในเหตุระเบิด เขาจึงได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับบ้านได้ทันที ออตโต้ได้กลับมาถึงบ้านและเปิดทีวีดูข่าว ซึ่งตำรวจและผู้เชี่ยวชาญได้ลงความเห็นว่า จริงๆ แล้วสาเหตุในการระเบิดของรถไฟมาจากไฟฟ้าลัดวงจร ออตโต้สังเกตเห็นว่ามีชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปในเหตุการณ์นั้น โดยที่เขามีชื่อว่าอีเกิลเป็นสมาชิกแก๊งโยฮัน เขากำลังเดินทางไปขึ้นศาลเพื่อให้การปรักปรำเคิร์ตทันแดม หัวหน้าแก๊งคู่อริ Riders of Justice แต่ทว่าเขาก็ได้มาถูกระเบิดตายซะก่อน มาคัสได้เดินทางมารับตัวมาทิลดาที่โรงพยาบาล คุณหมอแนะนำให้เขากับมาทิลดาไปปรึกษาจิตแพทย์ เกี่ยวกับเรื่องการสูญเสียคนที่รักไปอย่างเฉียบพลัน แต่ทว่ามาคัสก็ไม่สนใจและขอเข้าไปดูร่างภรรยาของเขา ในเวลาต่อมาออตโต้ได้เดินทางมาพบกับตำรวจ เขาบอกกับตำรวจว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญความน่าจะเป็น จากที่เขาคำนวณมาแล้วเขามีความมั่นใจมากว่านี่อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ หนึ่งในคนที่ตายเป็นสมาชิกแก๊งโยฮัน ที่กำลังเดินทางไปขึ้นศาลให้การปรักปรำแก๊งคู่อริ แต่ทว่าพวกตำรวจก็ไม่เชื่อออตโต้ เพราะเขามีแต่คำพูดไม่ได้มีหลักฐานอะไรมายืนยัน และทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นการคาดคะเนที่เขาคิดขึ้นมาเองทั้งนั้น มาคัสได้กลับมาที่บ้านแล้วจัดการซ่อมรถที่เสีย ส่วนมาทิลดาก็แชทไปหาแฟนหนุ่มของเธออย่างซีเรียส มาทิลดาได้เข้ามาบอกกับพ่อว่าเธออยากไปโรงเรียน แต่มาคัสก็บอกว่าเขาจะไม่อนุญาตให้เธอไปโรงเรียนตอนนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้มาทิลดาเสียใจแล้วเดินร้องไห้ออกจากบ้านไป สักพักหนึ่งมาคัสก็จัดการซ่อมรถจนสตาร์ทติดได้สำเร็จ ในเวลาต่อมาออตโต้ได้เดินทางมาหาเลนนาร์ดเพื่อให้เลนนาร์ดเช็คดูฟิตเนสที่อีเกิลเคยใช้บริการ ผลปรากฏว่าอีเกิลนั้นใช้บริการแต่ลู่วิ่งอันเดิมๆ ซึ่งนั่นก็ช่วยให้ออตโต้ยืนยันได้ว่าอีเกิลนั้นเป็นคนที่ติดความ perfect และทำอะไรที่มีแบบแผน เพราะงั้นจึงไม่แปลกเลยที่เขาจะนั่งที่เดิมซ้ำๆในรถไฟใต้ดิน ในงานไว้อาลัยเอมม่า นักเทศนาได้บรรยายเกี่ยวกับการตายของเอมม่าว่า บนโลกใบนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นไปตามประสงค์ของพระเจ้า เราสูญเสียคนที่รักไปแล้วไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลว่าทำไม แต่เราทุกคนต้องใช้ชีวิตต่อไปและก้าวผ่านเรื่องราวเลวร้ายไปให้ได้ มาทิลดาที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ฟูมฟายเพราะคิดถึงแม่ หลังจากที่สองพ่อลูกกลับมาถึงบ้าน มาทิลดาที่นอนไม่หลับจึงได้มาปรึกษามาคัสว่า พ่อเชื่อหรือเปล่าว่าพระเจ้ามีจริง และการตายของแม่เป็นประสงค์ของพระเจ้า มาคัสก็เลยบอกว่าปู่ของลูกก็เชื่อในพระเจ้าเหมือนกัน แต่พ่อจะบอกหนูอย่างหนึ่งเอาไว้เลยว่า อย่างมงายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากเพราะมันเป็นเรื่องเหลวไหล เหมือนอย่างที่พ่อโตขึ้นมาและรู้ความจริงว่าซานตาคลอสไม่ได้มีอยู่จริง หลังจากที่มาคัสส่งมาทิลดาเข้านอนเรียบร้อยแล้ว ก็มีคนแปลกหน้ามากดออดที่หน้าประตูบ้านของเขา ออตโต้กับเลนนาร์ดได้เดินทางมาบอกมาคัสว่า จริงๆ แล้วการระเบิดบนรถไฟที่ทำให้เมียของมาคัสตายนั้น มันไม่ใช่อุบัติเหตุ จากนั้นทั้งคู่ก็เอาหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับอีเกิลให้มาคัสดู พวกเขาเชื่อว่านี่เป็นการจัดฉากการฆาตกรรมอีเกิล คนร้ายรู้ว่าอีเกิลจะนั่งตำแหน่งไหนบนรถไฟ ก่อนที่มันจะจัดการวางระเบิดเพื่อลอบสังหารอีเกิล ออตโต้ได้บอกกับมาคัสว่าเขาจำชายคนหนึ่งได้ ชายคนนี้ได้ลุกออกไปก่อนที่จะเกิดการระเบิดเกิดขึ้น ซึ่งเราจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าชายคนนี้คือใคร แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับการระเบิดครั้งนี้หรือเปล่า หลังจากนั้นมาทิลดากับมาคัสก็ถูกหมอเรียกตัวไปพบ หมอยืนยันว่าพวกเขาทั้งคู่ต้องได้รับการบำบัดจากจิตแพทย์ มาทิลดานั้นยินดีที่ได้รับการบำบัด แต่ทว่ามาคัสกลับไม่เห็นด้วย เขาบอกกับหมอว่าเขาต้องการจะใช้ชีวิตแบบปกติสุข และต้องการจะลืมเรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุด ดังนั้นเขาจึงไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายชีวิตครอบครัวของเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้มาทิลดาเสียใจที่พ่อพูดแบบนั้นออกไป ในเวลาต่อมามาคัสได้มานั่งดื่มอย่างหนักเพราะเครียดจัด เขาพยายามติดต่อไปหามาทิลดาแต่ทว่าเธอก็ไม่รับสาย สักพักหนึ่งซีเรียสก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งเธอที่หน้าบ้าน มาคัสจึงได้เข้าไปต่อว่าเธอว่าทำไมลูกสาวทำตัวแบบนี้ มาทิลดาก็เลยบอกว่ามันเป็นข้อตกลงระหว่างเธอกับแม่ แม่อนุญาตให้เธอไปเที่ยวได้แต่จะต้องกลับบ้านไม่เกิน5 ทุ่ม ซีเรียสได้เข้าไปบอกมาคัสว่าคุณไม่ควรด่าลูกสาวแบบนั้น มาคัสที่กำลังโกรธจึงได้ตบหน้าซีเรียสจนล้มกลิ้งไป มาทิลดาที่เห็นแบบนั้นจึงได้ตะโกนด่าพ่อแล้ววิ่งหนีเข้าบ้าน ส่วนซีเรียสก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านทันที มาทิลดามักจะเขียนความซวยของเธอแปะเอาไว้บนกำแพงในแต่ละวัน ไล่ไปตั้งแต่รถจักรยานหาย เธอไปโรงเรียนสายเพราะรถเสีย ต้องไปขึ้นรถไฟใต้ดินกับแม่ มีคนลุกให้แม่นั่งก่อนที่รถไฟจะระเบิด ในเวลาต่อมาออตโต้กับเลนนาร์ดได้เอาพิซซ่ามาให้ชายอ้วนอย่างเอมเมน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการจดจำใบหน้า ให้ช่วยตามหาชายคนหนึ่งที่อยู่บนรถไฟใต้ดิน มีคนที่มีใบหน้าใกล้เคียงกับในรูปถึง 95% โดยที่เขามีชื่อว่าแพรอนโอเลเซน ออตโต้จึงปักใจเชื่อว่าชายคนนี้จะต้องอยู่ในรถไฟแน่ๆ เช้าวันต่อมามาคัสพยายามง้อลูกสาวด้วยการทำอาหารเช้าให้เธอกิน แต่ทว่ามาทิลดาก็ปฏิเสธและบอกว่าเธอรีบ มาคัสจึงได้บอกให้มาทิลดาลองชวนซีเรียสมากินข้าวที่บ้าน มาทิลดาก็เลยบอกว่าทำไมพ่อไม่ลองชวนเขาเองล่ะ หลังจากนั้นเธอก็เดินจากไปโดยที่ไม่สนใจอาหารเช้าของมาคัส ในเวลาต่อมาทีมของออตโต้ได้เดินทางกลับมาหามาคัสพร้อมกับข้อมูลชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแพรอน เขาเป็นวิศวกรและเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถไฟ แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือเขาเป็นพี่ชายของเคิร์ตทันแดมหัวหน้าแก๊ง Rider of Justice ที่กำลังจะถูกพิพากษา มาคัสได้รับข้อมูลมาแบบนั้นจึงได้รีบเดินทางไปหาแพรอนทันที มาคัสได้มาเคาะประตูบ้านของแพรอนแล้วบอกว่าเขามีเรื่องจะคุยด้วย แต่ทว่าแพรอนก็ชักปืนขึ้นมาขู่แล้วบอกว่าเขาไม่สะดวกคุยตอนนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนต้องถอยกลับมาตั้งหลักที่รถ ก่อนที่มาคัสจะตัดสินใจเดินกลับไปที่บ้านของแพรอนอีกครั้ง เขาเข้าไปต่อสู้กับแพรอนเพื่อที่จะแย่งปืนจากแพรอน ก่อนที่มาคัสจะพลั้งมือฆ่าแพรอนจนตายด้วยการหักคอ ทุกคนที่เดินตามมาก็ตกใจว่ามาคัสได้จัดการฆ่าแพรอนไปแล้ว พวกเขาจึงได้ช่วยกันพยายามจะทำลายหลักฐานทิ้ง เลนนาร์ดได้บอกว่าเขารู้วิธีจัดการกับศพ เลยบอกให้ออตโต้กับเอมเมนไปรอเขาข้างนอก ในขณะที่เลนนาร์ดเดินตามหาสารเคมีภายในบ้าน เขาก็ได้ไปสะดุดตากับหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบูดัสกาซึ่งถูกแพรอนจับตัวมามัดและถูกย่ำยี ซึ่งนั่นก็ทำให้เลนนาร์ดอึ้งกับภาพที่เห็นแล้วเดินจากไป ออตโต้กับเอมเมนได้ถามมาคัสว่านี่ไม่ใช่การฆ่าคนครั้งแรกของคุณใช่ไหม แต่ทว่ามาคัสก็ไม่ยอมตอบอะไรทั้งนั้น หลังจากนั้นเลนนาร์ดก็วิ่งออกมาจากบ้านด้วยความตื่นตระหนก เขาบอกกับทุกคนว่าเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นมาคัสก็เดินทางกลับมาที่บ้าน และได้เห็นมอเตอร์ไซค์ของซีเรียสที่จอดอยู่หน้าบ้าน โดยที่มาทิลดากับซีเรียสนั้นได้ช่วยกันทำอาหารอยู่ภายในครัว จากนั้นพวกเขาก็มานั่งรับประทานอาหารร่วมกัน มาทิลดากับซีเรียสนั้นพยายามเกลี้ยกล่อมให้มาคัสเข้ารับการบำบัด ซึ่งมาคัสรับฟังแต่ก็บอกว่าเขายังไม่สะดวกตอนนี้ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วทีวีก็ได้ออกข่าวว่า สมาชิกแก๊ง Rider of Justice รวมไปถึงหัวหน้าแก๊งอย่างเคิร์ตได้พ้นผิดจากคดีฆ่าคนตายในทุกข้อกล่าวหา หลังจากที่พยานคนสำคัญอย่างอีเกิลตายในเหตุระเบิดบนรถไฟ มาคัสที่ยินแบบนั้นก็โกรธสุดขีด เขาต้องการจะแก้แค้นแก๊ง Rider of Justice ที่ฆ่าภรรยาของเขา เขาจึงได้ขอความร่วมมือจากทีมของออตโต้ให้ช่วยตามหาที่อยู่ของเคิร์ตและแก๊งของมัน วันต่อมามาทิลด้าได้กลับมาถึงบ้านและได้พบกับออตโต้ เธอจำเขาได้ทันทีเพราะเขาคือคนที่ลุกให้แม่นั่งบนรถไฟ ส่วนเอมเมนกับเลนนานั้นก็แนะนำตัวเองว่าเขาเป็นจิตแพทย์ ที่จะเข้ามาช่วยให้มาคัสหายจากโรคซึมเศร้า มาทิลด้าก็เลยขอร้องให้เลนนาช่วยบำบัดเธอด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้เลนนาต้องรับบทจิตแพทย์จำเป็น ทางด้านแก๊งของเคิร์ตที่ได้ทราบข่าวว่าพี่ชายของเขาถูกฆ่าตาย เขาจึงได้จับตัวบูดัสกามารีดข้อมูลว่าพวกมันคือใคร บูดัสกาจึงได้บอกว่าเขาไม่รู้แต่มีคนหนึ่งชื่อเอมเมน ทางด้านพวกของมาคัสก็ได้ใช้โรงนาของมาคัสเป็นฐานลับ แต่ทว่าเอมเมนก็ดูวุ่นวายในการต่อคอมพิวเตอร์ มาคัสได้เดินเข้ามาในบ้าน และได้เห็นมาทิลดากินโค้กกับไอติมจึงทำให้เขาไม่พอใจ มาทิลด้าได้บอกกับพ่อว่าเธออยากกินมันมาโดยตลอด แต่พ่อก็ห้ามเธอกินเพราะไม่อยากให้เธออ้วน เป็นเพราะว่าจิตแพทย์อย่างเลนนาร์ดเข้าใจเธอดีจึงได้ยอมให้เธอกินมัน สักพักหนึ่งเอมเมนก็เข้ามาโวยวายภายในบ้าน และบอกว่าอุปกรณ์ที่นี่มันห่วยแตกทุกชิ้น เขาบอกว่าเขาต้องการอุปกรณ์ของตัวเองที่บ้านของเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้มาทิลด้าสงสัยว่าพวกเขาจะทำอะไรกันแน่ เมื่อขับรถออกมาจากบ้านแล้วมาคัสได้บอกกับเอมเมนว่า หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็อย่าให้มาทิลด้ารู้เรื่องของพวกเราเด็ดขาด แถมยังบอกเลนนาร์ดด้วยอีกว่าอย่าสอนอะไรผิดๆให้กับลูกสาวของเขาอีก แต่ทว่าเลนนาร์ดก็ยังสวมวิญญาณจิตแพทย์ให้คำปรึกษามาคัส ซึ่งนั่นก็ทำให้มาคัสไม่พอใจแล้วหักรถลงข้างทาง ก่อนที่เขาจะวิ่งไล่ตามไปกระทืบเลนนาร์ดจนถึงกลางทุ่ง เลนนาร์ดได้บอกกับมาคัสว่าเขายอมแล้ว จากนั้นเขาก็เปิดก้นและโก้งโค้งให้กับมาคัส ซึ่งนั่นก็ทำให้มาคัสตกใจมากจนรีบเดินกลับมาที่รถ จากนั้นเลนนาร์ดก็เดินตามมานั่งแล้วบอกว่าเขาขอโทษ เมื่อมาถึงที่บ้านของเอมเมนแล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังขนย้ายข้าวของอยู่นั้น ลูกน้องของเคิร์ตที่ดักรออยู่แล้วก็โจมตีเข้าใส่พวกเขา ในขณะที่คนร้ายกำลังไล่ยิงมาคัสอยู่ๆปืนของมันก็เกิดขัดลำกล้อง ซึ่งนั่นก็ทำให้มาคัสได้โอกาสเข้าไปต่อสู้และแย่งปืนมาได้สำเร็จ มาคัสได้จัดการยิงสวนกลับใส่ลูกน้องของเคิร์ต จากนั้นเขาก็ไล่เก็บลูกน้องของเคิร์ตไปทีละคนจนเหลือแต่บูดัสกา บูดัสกาได้ร้องไห้และบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มาคัสจะได้เอาตัวบูดัสกากลับมาที่บ้านด้วย ในตอนนี้ทุกคนจำเป็นต้องนอนรวมกันที่โรงนา เพราะเกรงว่าอาจจะเกิดการซุ่มยิงเหมือนที่บ้านของเอมเมนอีก เอมเมนได้บอกกับมาคัสว่าเขาไม่สบายใจที่จะทำงานด้วย ถ้าหากว่ามาคัสไม่ยอมสอนเขาให้ป้องกันตัว ในคืนนั้นทุกคนได้มาทานอาหารร่วมกัน มาคัสได้ตัดสินใจจ้างบูดัสกาที่ไม่มีที่ไปมาเป็นพ่อบ้าน ออตโต้พยายามเปลี่ยนบรรยากาศที่อึมครึมด้วยการชวนมาทิลด้ามาเล่นหมากรุกด้วยกัน แต่ทว่ามาทิลด้าก็บอกว่าเธอเล่นหมากรุกไม่เป็น เธอเล่นเป็นแต่บอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Star of Africa แต่ทว่าการสนทนาของพวกเขาก็ถูกช็อต feel โดยบูดัสกาที่ดันเล่าว่าเขาเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนแอฟริกา แต่ตอนนี้เพื่อนคนนั้นได้ถูกฆ่ารัดคอตายไปแล้ว หลังจากนั้นทุกคนก็พากันแยกย้ายไปเข้านอน บูดัสกาได้ถามกับเลนนาร์ดว่าคืนนี้เลนนาร์ดจะย่ำยีก้นเขาไหม เลนนาร์ดก็เลยบอกว่าไม่มีทาง บูดัสกาจะได้ขอบคุณเลนนาร์ดที่มาช่วยชีวิตเขาและไม่อึบก้นเขา ส่วนมาคัสก็มานั่งเฝ้ามาทิลดาจนลูกสาวหลับไป เช้าวันต่อมามาทิลดาดูมีความสุขอย่างเห็นได้ชัด ในตอนนี้เธอเหมือนมีครอบครัวใหม่และมีบูดัสกามาคอยดูแล นี่เป็นครั้งแรกที่มาทิลดาได้ออกจากบ้านไปด้วยรอยยิ้ม หลังจากเหตุการณ์ที่แม่ของเธอถูกระเบิดในรถไฟ ในตอนนี้ทีมที่โรงนาได้มาประชุมกันว่า การจะเข้าถึงตัวเคิร์ตได้เป็นอะไรที่ยากมากๆ เอมเมนได้บอกให้มาคัสช่วยสอนการใช้ปืนให้กับทุกคน เพราะอย่างน้อยๆมาคัสอาจจะมีคนเพิ่มในการจัดการกับเรื่องนี้ มาคัสจึงได้ยินยอมสอนให้พวกเขารู้จักการใช้ปืน ซึ่งดูเหมือนว่าเอมเมนน่าจะชอบมากกว่าใครเพื่อน ในตอนนี้พรรคพวกของเคิร์ตได้กระจายกำลังกันตามหาพรรคพวกของมาคัส แต่ทุกคนที่บ้านของมาคัสกลับรู้สึกว่าที่นี่คือครอบครัว พวกเขาชดเชยสิ่งที่ขาดไปของตัวเองด้วยกันและกัน เลนนาร์ดกับบูดัสกาที่ช่วยซีเรียสเข้าครัวทำอาหาร ส่วนออตโต้ก็สอนให้มาทิลดารู้จักการเล่นหมากรุก มาคัสกับเอมเมนที่ช่วยกันคิดวางแผนจัดการกับเคิร์ตหลังจากที่ตกลงวางแผนเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็จะออกไปทันที ซึ่งนั่นก็ทำให้มาทิลดารู้สึกไม่ค่อยพอใจ ที่จู่ๆพ่อก็พาเพื่อนออกไปโดยที่ไม่บอกเธอสักคำว่าไปที่ไหนกัน ระหว่างการเดินทางออตโต้ได้เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา เขาบอกให้มาคัสเลิกแก้แค้นเคิร์ตเพื่อเห็นแก่มาทิลดา ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าอะไรที่สำคัญที่สุด เขารู้ว่าครอบครัวนั้นสำคัญมากกว่าการแก้แค้น และถึงแม้มาคัสจะแก้แค้นเคิร์ตได้ แต่ก็ใช่ว่าเอมม่าจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา มาคัสที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากและหันไปชกหน้าออตโต้ เขาโยนออตโต้ลงมาจากรถและทิ้งออตโต้เอาไว้กลางทาง เลนนาร์ดพยายามอธิบายให้มาคัสฟังว่า จริงๆ แล้วออตโต้เองก็เคยสูญเสียลูกสาวของเขาไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงรู้ดีที่สุดว่าการต้องสูญเสียคนที่รักมันเป็นยังไง พรรคพวกที่เหลือของมาคัสได้มาดักรอซุ่มโจมตีพรรคพวกของเคิร์ตแต่กลับกลายเป็นว่ามีคนที่ไม่เกี่ยวข้องปะปนอยู่ในหมู่ของพวกมันด้วย ทุกคนจึงได้ตัดสินใจไม่เข้าโจมตีตั้งแต่ตอนนั้น หลังจากที่เคิร์ตขับรถออกไปแล้ว มาคัสก็ได้ตามเข้าไปจัดการลูกน้องของเคิร์ตเมื่อถึงนาทีเป็นนาทีตาย เอมเมนกลับตัดสินใจฆ่าใครไม่ได้สักคน เขาร้องไห้เพราะรู้ตัวแล้วว่าเขาฆ่าใครไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่มาคัส เลนนาได้ถามย้อนกับมาคัสว่านายมั่นใจแล้วใช่ไหมว่าจะทำแบบนี้ต่อไป นายไม่สนใจแล้วใช่ไหมว่าจะต้องมีคนตายเพิ่มอีกสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นพวกเขาก็ขับรถกลับมา และจอดรถรับออตโต้ที่เดินอยู่ข้างทางไปด้วย ลูกสาวคนในแก๊งของเคิร์ตได้เห็นออตโต้ในไอจีของซีเรียสที่เธอติดตามเอาไว้ เธอจึงได้เอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อของเธอที่เป็นลูกน้องของเคิร์ตทางด้านของมาทิลดาเธอก็โกรธจัดที่ได้รู้ว่าพ่อทำร้ายออตโต้ เธอหนีเข้ามาขังตัวเองในห้องก่อนที่ออตโต้จะตามเข้ามา ออตโต้พยายามอธิบายให้มาทิลดาเข้าใจในเหตุผลของพ่อ เขายกตัวอย่างเรื่องซวยๆที่มาทิลดาเขียนเอาไว้บนกำแพง ว่าการกระทำของแต่ละคนอาจจะส่งผลให้ใครหลายๆ คนเป็นทอดๆไป เหตุการณ์ของใครคนหนึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ของใครอีกคนหนึ่ง เป็นสมการที่ยิ่งใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุดได้ ยกตัวอย่างเช่นมีใครบางคนขโมยจักรยานหนูไป และทำให้แม่ต้องไปส่งหนูที่โรงเรียน แต่ทว่ารถก็ดันเสียขึ้นมาพอดี แล้วมาคัสพ่อของหนูก็ไม่อยู่บ้าน จึงทำให้แม่กับหนูต้องเดินทางไปโรงเรียนด้วยรถไฟใต้ดินแทน หลังจากนั้นหนูก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ว่าทุกคนอาจจะมองว่าเป็นเหตุบังเอิญ แต่ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องความน่าจะเป็น และฉันจะบอกหนูตรงนี้ว่าความบังเอิญไม่ได้มีอยู่จริง ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่มีเหตุและผลของมัน เพียงแต่เราไม่สามารถหาคำตอบได้กับทุกๆ เรื่องก็เท่านั้นเอง ทางด้านของเลนนาร์ดกับบูดัสกาก็มานั่งดื่มกาแฟด้วยกัน บูดัสกาได้เล่าให้เลนนาร์ดฟังว่า เขาถูกพวกค้ามนุษย์ขายเป็นทาสอยู่ที่เยอรมัน ก่อนที่แพรอนจะไปเห็นเขาแล้วซื้อเข้ามาย้ายมาอยู่เอสโตเนีย เลนนาร์ดจึงได้ถามบูดัสกาว่านายเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่บูดัสกาก็เลยบอกว่าเมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้ว เลนนาร์ดที่ได้ยินแบบนั้นก็อุทานว่าชิบหายแล้ว แสดงว่าแพรอนไม่ได้อยู่บนรถไฟในตอนที่เกิดเหตุระเบิด เลนนาร์ดได้ทำการสแกนใบหน้าของแพรอนกับคนที่อยู่บนรถไฟ ก่อนที่เขาจะพบว่าทั้งคู่คล้ายกันมากแต่ก็ไม่ใช่คนเดียวกัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแพรอนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และพวกเขาเพิ่งจะฆ่าคนผิดไป พวกตำรวจได้ให้เหตุผลในการระเบิดของรถไฟถูกต้องแล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุจากเหตุไฟฟ้าลัดวงจร และไม่ได้มีใครมาทำให้รถไฟระเบิดจนทำให้เอมม่าตาย มาคัสที่รู้ความจริงก็โกรธตัวเองเป็นอย่างมาก เขาเดินเข้าไปในห้องน้ำและจัดการทำร้ายตัวเองจนได้รับบาดเจ็บ มาคัสและออตโต้ได้มานั่งทบทวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าพวกเขาทั้งคู่ทำอะไรลงไปบ้างและฆ่าใครตายไปบ้าง พวกเขาพยายามบวกลบคูณหารความผิดที่ทำกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อหาเหตุผลว่าพวกเขาควรจะทำยังไงต่อไปดีกับชีวิตที่เหลืออยู่ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือทุกคนที่พวกเขาฆ่าตาย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนเลวที่สมควรตายทั้งนั้น ดังนั้นทุกคนจึงตั้งปณิธานว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไป และขอโอกาสกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันอีกครั้ง ทางด้านพรรคพวกของเคิร์ตก็ได้บุกเข้าไปที่บ้านของซีเรียสเพื่อบีบบังคับให้ซีเรียสบอกที่อยู่ของมาคัส สักพักหนึ่งพวกของเคิร์ตก็บุกเข้ามายิงใส่บ้านของมาคัส มาคัสรีบปิดไฟแล้วบอกให้ลูกสาวเข้าไปซ่อนที่ใต้เตียง มาคัสได้แย่งปืนจากลูกน้องของเคิร์ตและฆ่าพวกมันตายไปหลายคน แต่ทว่าเคิร์ตก็แอบลอบเข้าไปที่ห้องของมาทิลดา ก่อนที่มันจะจับตัวมาทิลดากับซีเรียสเป็นตัวประกัน เคิร์ตได้ตะโกนบอกให้มาคัสออกมาจากที่ซ่อน ในขณะที่เคิร์ตกำลังจะยิงใส่มาคัสอยู่ๆก็มีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมาภายในบ้าน กลับกลายเป็นว่าพรรคพวกของเคิร์ตได้ถูกจัดการจนหมดโดยพรรคพวกของออตโต้ มาทิลดาได้โดนลูกหลงจนได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่มาคัสจะอุ้มตัวลูกสาวออกมานอกบ้าน มาคัสได้ขอโทษมาทิลดาและบอกว่า พ่อน่าจะเชื่อหนูและเข้ารับการบำบัดตั้งแต่แรก จากนั้นมาคัสที่ถูกยิงก็หมดสติไปต่อหน้าต่อตาลูกสาว หลังจากที่เหตุการณ์ร้ายๆได้ผ่านพ้นไปวันคริสต์มาสครั้งใหม่ก็มาถึง ทุกคนได้พากันแลกของขวัญซึ่งกันและกัน เอ็มเบนได้รับของขวัญเป็น French horn ที่เขาเคยเล่นสมัยหนุ่มๆ เขาพยายามลองเล่นมันอยู่สักพักก่อนที่จะเล่นเป็นเพลงที่สำเร็จ มาทิลดากับมาคัสได้มองตากันและรู้สึกมีความสุขจริงๆเป็นครั้งแรก มีจักรยานสีแดงคันนึงที่จอดอยู่หน้าบ้าน ซึ่งไม่บอกก็รู้ว่านั่นเป็นของขวัญของมาทิลดาแน่นอน จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่บ้านหลังหนึ่ง คุณปู่ได้เซอร์ไพรส์หลานสาวของเขาด้วยจักรยานคันสีน้ำเงิน ซึ่งเธอก็ดีใจมากๆและปั่นออกไปเล่นด้านนอก ท่ามกลางหิมะที่ยังคงโปรยปราย ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ตลกร้ายระทึกขวัญที่ผมชอบมากๆอีกเรื่อง ตัวหนังมีความน่าติดตามและมีความสมบูรณ์ในแบบของมัน กับเหตุการณ์สารพัดสารเพที่เกิดขึ้นภายในเรื่อง ถึงแม้ว่าใครหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุ หรือเป็นเรื่องที่บังเอิญซ้อนบังเอิญอีกที หรือใครจะมองว่ามันเป็นประสงค์ของพระเจ้าก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่อธิบายเรื่องราวของมันได้เป็นอย่างดี ก็คือสมการความน่าจะเป็นของออตโต้ครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าจักรยานของมาทิลด้าไม่หาย แม่กับเธอก็คงไม่ต้องเดินทางด้วยรถไฟใต้ดิน และหากคนที่อยู่ในรถไฟใต้ดินไม่ใช่อีเกิลป่านนี้เคิร์ตกับแก๊งออสจัสติสของมันก็คงได้รับโทษทางกฎหมายไปแล้ว การระเบิดในครั้งนั้นทำให้ออตโต้จับพิรุธบางอย่างได้ และนำเรื่องนี้มาบอกมาคัสจนทำให้พวกเขาสาวไปถึงตัวของแพรอน การพลั้งมือฆ่าแพรอนของมาคัสนอกจากจะฆ่าพี่ชายของเคิร์ตตายแล้ว พวกเขายังได้ช่วยชีวิตและอิสรภาพบูดัสกาด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วบูดัสกาก็คงอยู่แบบนั้นไปจนตาย การฆ่าพี่ชายของเคิร์ตในครั้งนี้ทำให้แก๊งของเคิร์ตพุ่งเป้ามาที่พรรคพวกของมาคัสแต่กลับกลายเป็นว่าพรรคพวกของเคิร์ตกลับเสียท่าถูกฆ่าตายทั้งหมด ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่าเคิร์ตกับพรรคพวกจะรอดพ้นจากการตัดสินโทษมาได้ เพราะว่าอีเกิลดันตายในเหตุระเบิดบนรถไฟพอดี แต่ทว่าพวกมันทุกคนกลับถูกพิพากษา โดยพรรคพวกของมาคัสที่เข้าใจผิดซะอย่างนั้น จากไทม์ไลน์ที่ผมเล่ามาทั้งหมดใครจะกล้าพูดได้ว่า ทั้งหมดเป็นแค่เหตุการณ์บังเอิญที่เกิดขึ้นมา ซึ่งผมเองก็เชื่อสนิทใจแบบ auto เลยครับว่า ความบังเอิญนั้นไม่ได้มีอยู่จริง ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Riders of Justice ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ